สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะที่เลือก Sealing Wax นะคะสีแดงนะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นคู่แท้ของเราคือคืออะไรนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยเนาะ บูมขอเช็ค energy ของทีมสีแดงนิดนึงว่าทีมสีแดงนะคะคุณมีพลังงานเกี่ยวข้องกับ ราศีอะไรเนาะ เกิดราศีกุมราศีพิจิกนะคะแล้วก็ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนหรือเปล่านะคะทีมสีแดงเนาะบูมขอดู energy ตัวเลขหน่อยหลับตาอยู่นะคะ ใบนี้ก็ได้ โอเค ทีมสีแดงนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเลขหกนะคะเกิดวันศุกร์ได้ไหมเกิดราศีกันได้ไหมหรือว่าเกิดเดือน กรกฎาคมได้ไหมนะคะเกิดวันที่หกนะคะสิบห้า ยี่สิบสี่หรือวันที่ที่มีเลขหกอยู่เป็นอย่างน้อยเกิดวันศุกร์ได้นะคะพุธกลางคืนประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันนะคะว่าสัญญาณที่บอกว่าคุณ ได้เจอคู่แท้แล้วคืออะไรก่อนอื่นเรามาดูตัวเลขโทษทีไม่ใช่ตัวเลขตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นก่อนนะคะสัญญาณที่บอกว่าคุณได้เจอคู่แท้แล้วนะคะ ชื่อของคนคนนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับ อาร์ เอช เอ็น เอ เอ็กซ์ นะคะ ซี วี นะคะเอ่ออาจจะขับรถ ซี วี หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เอ่อคุณอาจจะได้เจอเขาผ่าน คาร์รถ ที่จอดรถ เอ่อโรงรถนะคะหรือว่าตอนที่คุณไปซื้อรถก็ได้คือต้องมีหรือว่าเจอบนถนนเจอระหว่างขับรถนะคะคือมีรถเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะเอ่อแวน เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าการเดินทางหมดเลยแวนนะคะหรือว่ามีการเจอผ่านการเดินทางก็ได้นะคะเออรถตู้หรืออะไรแบบนี้ อะไรอีก แว็กซ์คงไม่ใช่นะคะแคน คุณอาจจะเจอเขา สถานที่ที่มีกระป๋องเหรอ กระป๋อง คำว่าแรนเกี่ยวข้องกับการวิ่งได้ไหมนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าพลังงานส่วนไหนที่คุณจับได้คือเกี่ยวข้องกับการเดินทางแน่นอนต้องเจอกันผ่าน ที่ที่มีรถอะประมาณนี้นะคะอ่ะพอแค่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขของคนที่จะมาเป็นคู่แท้คุณนะคะเขาต้องเกี่ยวข้องกับตัวเลขอะไร หลับตาอยู่นะคะโอเคบูมขอเอาอันนี้ คู่แท้ของคุณนะคะจะเกี่ยวข้องกับอู้เลขหกเหมือนเดิมเลยนะคะเขาอาจจะเกิดเหมือนเดิมค่ะวันที่หกวันที่สิบห้า ยี่สิบสี่หรือว่าวันที่ที่มีเลขหกอยู่เกิดราศีกันได้ไหมนะคะเกิดเดือนที่หกราศีกรกฎได้ไหม อ่ะเรามาดูพลังงานอันนี้กัน ลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์เป็นคู่แท้ของคุณนะคะทีมสีแดงได้แก่ ราศีเมษ พิจิกเหมือนกัน แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ อืม ประมาณนี้ อ่ะเรามาต่อกันนะคะ การที่บอกว่าคุณได้เจอกับคู่แท้คนคนนี้นะคะ มีอะไรอีกนะ Magician World มีเกณฑ์เจอกัน มันต้องเป็นอะไรที่ออกมาเป็นปาฏิหาริย์เนาะ Miracle เจอกันแบบไม่คาดคิดว่าจะมาเจอกัน เช่นอาจจะมีการข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ เจอกันแบบไม่น่าจะมาเจอกันได้อะอืม เจอกันแบบแปลกๆ มีปาฏิหาริย์หรือว่ามีเรื่องราวที่มีความเหนือธรรมชาติ อะไรบางอย่างที่คุณเองหรือเขาเองก็อธิบายไม่ได้นะคะ Magician ขึ้นมา หรือถ้าตีความแบบ ทรี ดี เลยแบบว่าเฮ้ยแบบจับต้องได้หน่อยสิ ก็คือมีการเจอกันสมัยเรียนนะคะ มีการเจอกันในช่วงมหาวิทยาลัยหรือว่าสมัยเรียนนะคะ อืม ประมาณนี้ Queen of Cups นะคะ และเจอผ่านการเดินทางเกี่ยวข้องกับชีวิตในวัยเรียนได้เหมือนกันนะคะ อืม เอ่อ เกี่ยวข้องกับแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม บุมขอดูควีนถ้วยหน่อย มองว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาเลือกเนี่ย ฝ่ายชายจะเป็นคนเข้ามาจีบคุณก่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายมาเลือก คุณต้องเป็นคนจีบเขาก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะ มีเกณฑ์เจอกัน มีการพูดคุยกันผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าที่สำคัญคือสถานที่ที่มีรถนะคะ ผ่านการเดินทาง มีแม่น้ำ ชีวิตในวัยเรียนมหาวิทยาลัย เจอกันแบบมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงมาเลือกผู้ชายจะเข้ามาจีบคุณก่อนนะคะ อืม คนคนนั้นเกี่ยวข้องกับเลขหกนะคะ ราศีเมถุนตุลกุม พิจิก แล้วก็เมษนะคะ บูมขอไพ่คำแนะนำจากสำรับแสงหน่อย สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่ของคุณคืออะไรคะ ว้าว You are the universe บูมมองว่าเขาจะเป็นสเปคของคุณน่ะ อืม เขาจะเป็นสเปคของคุณหรือว่าเห็นแล้วมันถูกตาต้องใจมันใช่เลยนะคะ อ่า ประมาณนี้ You are the universe บูมขอคำแนะนำอีกใบหนึ่งนะคะ สัญญาณที่บอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณ Primrose Youthful Love มองว่าเป็นความรัก ความรัก เอ่ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตวัยเด็กได้ รั้วมหาลัย ความรักแบบสมัยเฟรชชี่ได้นะคะ หรืออาจจะมี youthful love หรือเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบรักเราไม่เคยเก่าเลย หรือมีความแบบทำให้คุณมีความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ กับสำหรับกองแรกสีแดงค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่เลือก Sealing Wax สีน้ำเงินค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ทีมสีน้ำเงินบูมขอเช็คพลังงานตัวคุณก่อนว่าทีมสีน้ำเงินเนี่ยคุณอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ กับตัวเลขอะไร ทีมสีน้ำเงินนะคะ คุณอยู่ธาตุดินหรือเปล่า พฤษภกันมังกรนะคะ วันพุธหรือเปล่า หรือว่าราศีกันราศีเมถุนนะคะ เกิดราศีมังกรหรือเปล่านะคะ และคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขดังต่อไปนี้นะคะ อ่ะ หลับตาอยู่ค่ะ อันนี้ละกัน คุณเกี่ยวข้องกับหมายเลขสองหรือเปล่า เกิดวันที่สองนะคะ เอ่อ วันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้านะคะ วันที่ยี่สิบ หรือวันที่ที่อย่างน้อยมีเลขสองอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เกิดวันจันทร์ก็ได้นะ เกิดเดือนที่สองได้คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าเกิดราศีที่สอง คือราศีพฤษภได้เหมือนกันนะคะ นี่คือ energy ของทีมน้ำเงินนะคะ เอาเรามาดูกันต่อนะคะว่า สัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าเขาคนนั้นเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไร บุมขอจับจากพลังงานตัวอักษรนะ อ่ะ ประมาณนี้พอนะคะ มีตัว อี เอ็ม เอส อ่ะ อาจจะมีการรู้จักเกี่ยวข้องกับ อี เอ็ม เอส ก็คือไปรษณีย์หรือว่ามีการ หืม อาจจะมีการอีเมลหากันหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการส่งหากัน อี เอ็ม เอส หรอ เอส เอ็ม อี ก็ได้นะ หรือว่า The Sim เกี่ยวข้องกับเกม เกม The Sim ไหม ไม่สิ บุมมองว่าอาจจะมีการโทรหากัน Sim นะคะ หรือว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าอาจจะรู้จักกันผ่านธุรกิจ business ต่างๆ ได้ไหมนะคะ อืม ขออีกใบหนึ่งได้ไหมอ่ะ เอ้ย ขออีกตัวหนึ่ง N men นะคะ บุมมองว่า energy หลักๆ คือมีความเป็น เอ่อ รู้จักผ่านเพศชาย เพื่อนชาย นะคะ my five sign แต่พลังงานหลักที่บุมจับได้ก็คือ เอ็ม อี เอ็น men ต้องเกี่ยวข้องกับเพศชาย เป็นตัวกลางในการที่จะได้มาเจอคุณนะคะ หรือว่าเป็นชื่อเขาก็ได้ มาดูกันนิดนึงว่าพลังงานตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่แท้คนนี้คืออะไรนะคะ คร่าวๆ อ่ะ ใบนี้ละกัน สัญญาณที่บอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ คือเลขแปดเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเกิดวันที่แปดนะคะ วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบหก หรือวันที่ที่มีเลขแปดอยู่เป็นได้นะคะ เอ่อ เรามาดูตัวลัคนาราศีกันบ้าง สัญญาณที่บอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ เกิดวันศุกร์ได้ ราศีธนู ราศีมังกรนะคะ หรือว่าเป็นราศีตุลราศีพฤษภได้เหมือนกันนะคะ อืม เป็นคนที่หน้าตาดีมากๆของคนนี้นะคะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไรคะ ขอสามใบพอเนาะ หรือมีการเจอเขาหลังจากที่คุณมีการเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนซิมก็ได้เหมือนกันนะคะ Knight of Pentacles โอ้ Ace of Wands Five of Cups สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไร มีการรู้จักผ่านงานใหม่ๆนะคะ เอ่อ โอกาสทางการงานใหม่ๆ การเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ เขาจะมีความเข้ามาช่วยเหลือคุณน่ะ อืม ดังนั้นบูมมองว่ามีเกณฑ์เป็นเพื่อนร่วมงานได้นะ อืม นะคะ มีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารผ่านเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะ อืม มีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินการงานนะคะ มองว่าเป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่เขาจะเข้ามาเหมือนกับอาจจะช่วยดึงคุณออกมาจากความเศร้าเสียใจจากเรื่องจากเรื่องราวในอดีตนะคะ เหมือนกับเขาจะมีส่วนในการแบบย้ายโฟกัสคุณให้ไปสนใจในในเรื่องของการงานแทนน่ะ ทำให้คุณแบบ healing ตัวเองได้อะไรแบบนี้นะคะ อืม เข้ามาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์การงานการเงินใหม่ๆนะคะ และเหมือนกับทำให้คุณแบบลืมอดีตที่ไม่ดีออกไป ทำให้คุณเหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้มาช่วยเยียวยาบาดแผลคุณโดยตรง แต่เหมือนกับเป็นการช่วยแบบทางอ้อมอะค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่า บูมขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่อาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรในตอนแรกนะ อืม มัน มัน มันใช้เวลาในการ develop นะคะ อืม Vesica Piscis ขึ้นมา เป็นคนที่ เอ่อ เขาจะเป็นคนที่มีความชอบอะไรบาง คือคุณกับเขาเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกัน เน้นว่าเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจ เอ่อ มีการทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ คือมันต้องมีส่วนที่ทำงานร่วมกัน แชร์สิ่งสิ่งเดียวกันนะคะ และก่อให้เกิดเป็นความรัก มองว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน นะคะ อืม มันต้องมีอยู่มุมหนึ่งของชีวิตอะที่ต้องมีการมาทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักนะคะ อืม ก็เลยมองว่าน่า น่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์การงานการเงินนะคะ หรือว่ามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันเป็นไปได้ไหมนะคะ อืม อยู่ชมรมเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสังคมร่วมกันที่เป็นสื่อกลางและกันให้มารู้จักกันนะคะ Devotion and Dreams Fulfilled เนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความช่วย support ซึ่งกันและกัน ช่วยผลักดันกันในการเติมเต็มความฝันซึ่งกันและกันน่ะนะคะ อ่า ประมาณนี้ อืม ก็ลองดูแล้วกันนะคะกับทีมสีน้ำเงินนะ อ่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่เลือก Sealing Wax นะคะ สีม่วงค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทีมสีม่วง เอ่อ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาคือคู่แท้ของคุณคืออะไร ก่อนอื่น ก่อนอื่นบูมขอเช็คนิดนึงว่าทีมสีม่วงนะคะ คุณเกิดในลัคนาราศีอะไรนะคะ ดูว่าพลังงานตรงไหมนะ ทีมสีม่วงค่ะ คุณเกิดในลัคนาราศีธาตุลมหรือเปล่า เมถุนตุลกุม เกิดวันเสาร์หรือเปล่า หรือว่าราศีมังกร และเกิดวันศุกร์ไหม เป็นกลุ่มคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ อืม แต่ก็มีดูมีความภูมิฐานด้วยนะคะ หรือว่าราศีพฤษภราศีตุลได้นะคะ อืม หรือตัวคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขดังต่อไปนี้ อ่ะ หลับตาอยู่นะคะ อืม ตัวคุณเกี่ยวข้องกับเลขศูนย์ไหมนะคะ เกิดวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ หรือเกิดราศีกุมนะคะ พุธกลางคืนได้นะ เอาเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าว่าคนคนนั้นมีความเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไร เราจะมาเริ่มกันที่ตัวอักษรก่อนสักนิดหนึ่ง บูมจะจับคำแรกที่บูมเห็นมานะคะ อ่ะ มีตัว M ตัว U Sun โอ้ โทษที เออ Sun ขึ้นมาแล้วกันเนาะ Sun คนคนนั้นเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ไหม เกิดวันอาทิตย์ราศีสิงห์ หรือว่ามีการเจอกันในช่วงที่พระอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้อง แสงแดดนะคะ แมน เจอกันผ่านผู้ชายนะคะ Sun คนคนนั้นเกี่ยวข้องกับลูกผู้ชาย เด็กผู้ชายนะคะ อืม ทัน เกี่ยวข้องกับของหนักๆ เกี่ยวข้องกับของหนักๆไหม ตัน แล้วอะไรอีก มีผู้ชายเป็นสื่อกลางให้รู้จักไหม นะคะ เป็นตัวอักษรที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาก็ได้นะคะ อักษรเหล่านี้เนาะ อืม โอเคพอค่ะ เรามาดูกันว่าแล้วตัวเลขนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณคู่แท้คืออะไร อ่ะ หลับตาอยู่นะคะ อ่ะ อันนี้ละกัน ได้หมายเลขเจ็ดนะคะ เขาอาจจะเกิดวันที่เจ็ด สิบหก ยี่สิบห้า นะคะ เกิดวันเสาร์ได้นะคะ ราศีกุมราศีมังกรได้นะคะ แต่ว่าตัวเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ด หรือว่าเจอเขาในวันที่เจ็ดได้ไหม เดือนที่เจ็ดได้ไหม คือเดือนกรกฎาคมนะคะ หรือว่าราศีตุล แล้วไงต่อ สัญญาณคู่แท้เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับวันอาทิตย์ ซันขึ้นมาตรงกับอันนี้มากเลยตัวอักษร วันอาทิตย์นะคะ ราศีสิงห์ พระอาทิตย์ เจมินาย เดือนมิถุนายน ราศีเมถุน แล้ววีนัสเป็นคนหน้าตาดีเหมือนกัน เกิดวันศุกร์ได้ไหมนะคะ เอ่อ ราศีพฤษภ ราศีตุล ประมาณนี้นะคะ อืม สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไรนะคะ บูมขอสามใบพอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเยอะเกินนะ ว้าว Ace of Cups คุณเจอเขาผ่านสถานที่ที่มีการดื่ม งานเลี้ยงต่างๆ มีแก้วน้ำแก้วไวน์นะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการชนแก้วกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ King of Pentacles และ Ten of Pentacles คนคนนี้รวย มีฐานะทางการเงินดีมากๆ หรือว่าเขามีธุรกิจกับที่บ้านนะคะ อืม มีการแบบเจอกันแล้วต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรก็ตามนะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมาเจอกันผ่านสถาบันทางการเงินนะคะ การดีลกันในเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่า เอ่อ ที่บ้านเขามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ คนคนนี้ เอ่อ คนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่มั่งคั่งมากๆ อืม ร่ำรวยนะคะ ประมาณนี้ หรือมีที่ดิน แอสเซท อสังหาริมทรัพย์ หรือเจอเขาผ่านตึกอาคาร บุมมองว่าคุณมีเกณฑ์เจอเขาผ่านสิ่งก่อสร้างที่ดินอาคารได้นะคะ เจอ indoor outdoor ได้หมดอะ อืม เน้นว่าเป็นที่ดินนะคะ แล้วก็สถานที่ที่ต้องมีการชนแก้วกัน หรือบ่อน้ำพุ บ่อปลา ประมาณนี้ บ่อน้ำพุ บ่อปลา อืม ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไร Focus Reverse อืม คุณจะไม่ได้โฟกัสเขาอะว่าเขาจะแบบ เอ้ย คนนี้คือคู่ของฉัน อะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่คาดคิด หรือคุณอาจจะมี คุณกับเขาอาจจะมีการเจอกันแล้วรอบหนึ่งสองรอบ แต่ว่ายังไม่ทันได้สังเกต ยังไม่ทันได้รู้จัก แต่มีการเจอแบบผ่านๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้โฟกัสที่ตัวเขา หรือว่าเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดนะคะ อืม ขอใบสุดท้ายค่ะ Youthful Love ขออีกใบ Elegant and Patience เอ่อมองว่ามีการมีเกณฑ์เคยเจอกันแล้วในในสมัยเด็กก็ได้นะ แล้วก็ห่างหายกันไปยังไม่ทันได้สานสัมพันธ์ยังไม่ทันได้รู้จักเหมือนกับยังไม่ถึงเวลาค่ะ แล้วเหมือนพอเวลาผ่านไปแล้ว อ้าว อ้าว นี่เรียนอยู่ที่เดียวกันเหรอเนี่ย อ้าว นี่เรียนอยู่มหาลัยเดียวกันเหรอเนี่ยทำไมถึงไม่เคยเจอเลย ประมาณนี้คือเหมือนมีความแบบ เคยมีอดีตร่วมกันแต่ยังไม่ได้รู้จักกันน่ะ อืม แล้วแบบ อ๋อ อ้าว นี่เป็นรุ่นน้องเหรอเนี่ย รหัสไหนล่ะ หรือแบบ อ้าว เคยไปที่นี่เหรอเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย อืม อารมณ์นั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ลองดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกทีมสีม่วงค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกกอง Sealing Wax สีเหลืองนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าทีมนี้เอ่อสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นบูมขอเช็คพลังงานทีมสีเหลืองก่อน ทีมสีเหลือง คุณเกิดในลัคนาราศีอะไรคะ ทีมสีเหลือง เกิดราศีกันไหม วันพฤหัสไหม ราศีธนู ราศีมีน และราศีเมษนะคะ หรือตัวคุณเกี่ยวข้องกับเลขอะไรคะ ตัวคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเลข เลขสองไหม วันที่ที่มีเลขสองอยู่ วันที่สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ นะคะ เกิดวันจันทร์ไหม หรือว่า เอ่อ เดือนจริงๆ เดือนกุมภาพันธ์ได้ ราศีพฤษภได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ลองดู อ่ะ ทีนี้สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณจะได้เจอ เอ่อ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาคนนั้นคือคู่แท้ของคุณคืออะไร บูมขอพลังงานตัวอักษรก่อนนะคะ เท่านี้พอนะ เดี๋ยวเยอะไป เขาคนนั้นเกี่ยวข้องกับตัว E นะคะ ตัว H U B มีคำว่า hub ขึ้นมา A hub คำว่า hub ขึ้นมา อาจจะมีการรู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต โลกโซเชียลออนไลน์นะคะ หลักๆเลยนะคะ hub แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ประมาณนี้ เอ่อ เกี่ยวข้องกับผึ้งเหรอ B ขึ้นมา อะไรที่เกี่ยวกับผึ้ง แล้วทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าคนที่จะมาเป็นคู่แท้ของคุณเนาะ เกี่ยวข้องกับตัวเลขแล้วก็ราศีอะไรนะคะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีอะไรคะ หรือว่าเดือนอะไร ราศีพิจิกนะคะ เดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกายนนะคะ ราศีมีน เดือนมีนาคม วันเสาร์นะคะ ราศีมังกร ราศีกุมนะคะ เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ได้นะคะ และตัวเขาเกี่ยวข้องกับเลขอะไรคะ เอาวันนี้ละกัน ตัวเขาเกี่ยวข้องกับเลขหนึ่งนะคะ เอ่อ อาจจะชื่อหนึ่งวันนะคะ เกิดวันที่หนึ่ง วันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด วันที่ที่มีเลขหนึ่งอยู่ วันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบแปด วันที่สิบ ได้นะคะ หรือเกิดเดือนมกราคม เดือนที่หนึ่ง หรือว่าเกิดราศีเมษได้เหมือนกันนะ อ่ะ ลองดูนะคะ เอาเรามาต่อกันว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขา เป็นคู่แท้ของคุณคืออะไร นะคะ ขอสามใบพอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกว้างเกินไป Date ว้าว มีพลังงานของความเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนละจังหวัดคนละที่ เป็นความเป็นทางไกลนะคะ หรือเขาเพิ่งจบกับความรักเดิมๆมา เน้นว่าเพิ่งหย่าร้างมา หรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมานานๆนะคะ หรือว่าตัวเขามีการย้ายที่อยู่ สัญญาณที่บ่งบอกคือมีการ ไม่เราก็เขามีการเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ มีการพลัดถิ่น มีการย้ายประเทศนะคะ โอ้โห ชัดเจนเนาะ สิบดาบ โอ้โห สี่ดาบ <laughs> ทีมสีเหลือง สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่ของคุณคือหนึ่งเลย มีความเป็นคนที่เพิ่งเลิกราหย่าร้างมานะคะ เอ่อ มีความหรือมีความเป็นต่างชาติต่างภาษา มีความเป็นคนพลัดถิ่น มีความเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะ เอ่อ แล้วก็นึกถึงโรงพยาบาลได้ โรงพยาบาลนะคะ สถานที่พัก โรงแรมได้นะ โรงแรม โรงพยาบาลนะคะ อืม ไม่เขาก็คุณน่ะ มีอดีต เพิ่งมีอดีต และเพิ่งพักผ่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ เพิ่งจบกับอะไรบางอย่างเดิมๆมา เป็นคนที่มีอดีตที่ไม่ค่อย work อะนะคะ แล้วก็มาเจอคุณ อืม เจอผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในชีวิต อ่ะ เรามาดูการคำแนะนำค่ะ ของเพื่อนๆกองนี้ โรงแรมก็ได้เหมือนกัน So writing So writing สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณคือ เขาจะมี plan ชัดเจนในเรื่องของอนาคต มีการพูดกันในเรื่องของอนาคต ที่ชัดเจน So writing ร่วมกัน จะไม่เป็นอะไรที่แบบมั่วๆ ไม่ใช่ เขาจะเป็นคนที่แบบ เออ มีการมีเราอยู่ในอนาคตของเขา มีการพูดถึงอนาคตนะคะ ร่วมกัน หรืออีกแง่หนึ่งเลยคือ เขาน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ มีความสามารถในเรื่องของการเขียน การแต่ง การประพันธ์ต่างๆ การใช้คำพูด เอ่อ เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ มี เอ่อ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของภาษา อาจจะเป็นคนที่เขียนเก่ง มี skill ในเรื่องของการ writing นะคะ การแต่งกลอนหรือการใช้ถ้อยคำที่มันดูดีอะค่ะ หรือเป็นคนที่ อืม นั่นแหละประมาณนั้น Delicate fleeting beauty คือบูมมองว่ามันจะเป็นอะไรที่เนี่ยเขาเขาบอกว่าเวลาที่ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ นะคะ ขอให้เราเนี่ยเหมือนกับว่ามองหาสิ่งที่สวยงามที่ซ่อนอยู่ข้างใน อืม บูมก็เลยมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ หรือว่า บูมรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาในสภาวะที่ต่างคน เจอกันตอนที่มีวิกฤต ไม่ใช่สิ ไม่ บูมรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับนำแสงสว่างนะคะ มาให้คุณก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นคุณก็ได้ ที่เหมือนกับเป็นแสงสว่างนำทางให้เขาก็ได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ มันเหมือนกับเป็นแสงสว่างนำทางซึ่งกันและกันในวันที่คุณทั้งสองคนมีความแบบ เหมือนกับ เหมือนกับมันแบบ สุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทั้งคุณและเขาจะมาเจอกัน มาเป็นแสงสว่างให้กันและกัน นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือการมองหาความสวยงาม ในที่ซ่อนอยู่ในทุกๆโอกาสประมาณนี้ อืม ไพ่สอดคล้องเนาะ มันเหมือนกับคุณทั้งคุณทั้งสองคนเจอกันนะคะ มันจะทำให้แบบจากคนที่ เคยหมดศรัทธากับอะไรบางอย่าง มันเหมือนกับ พอมาเจอกันแล้วมันมีความมาเติมเต็มกัน มัน มันทำให้สิ่งที่คุณและเขาเคยหมดศรัทธาไปอะค่ะ มันกลับขึ้นมาใหม่ มันฟื้นขึ้นมาใหม่ อืม ประมาณนี้ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ นะคะ กับทีมสีเหลืองเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ